องค์พระแม่แห่งแผ่นดินปิ่นสยาม ทั่วเขตคามทรงรังสรรค์พลันสดใส สิทธิสตรีป่ารักน้ำนำสุขใจ ศิลปาชีพเกริกไกรให้ชีวิน น้อมอัญเชิญพรเทวันทุกชั้นฟ้า มวลฤทธาทั่วเมืองแมนรอบแคว้นถิ่น จิตจงรักภักดีแสนทั่วแผ่นดิน ถวายพระพรก้องธรณินทร์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน